เนี่ย มันนี่วันอังคารนักเรียนทุกคนต้องตรวจเครื่องแต่งกายให้มันดูเรียบร้อยและสวยงามความถูกระเบียบของเรามันเป็นที่หนึ่งโรงเรียนนี่เข้าใจปะซุปเบิ้งเบิ้งซุปเกือกเบิ้ง หนึ่ง มันผิดหูผิดตาคู่คักแค่มือนี่ ป๊าดผมยาวมาสักว่าไม่เลือดสีตาไฟนี่เห็นป่ะนี่เขาเรียบร้อยเขาบอกแบบสวยงามตรงเจี๊ย
เอามาให้ไปช่วยครูหนูไปเกาหลี
อย่ามาบอกดิ เกาหลีเกาแต่นี่ยังอยู่นี่คือฤาษีตาไฟนี่อยู่นิ่งๆอย่ามาเก่งบอกแล้วบอกให้เป็นอะไรอย่ามาเห็นใส่ไฟผมยาวหรือฤาษีตาไฟ
ครูมาเฮ็ดไปทั่วเดียวนี้
อ้าวไม่ได้แล้วมึงได้แล้วเก่งมึงหยุดเสียงเลย จับมันไว้จับมันไว้เดี๋ยวมันดิ้นมันลอยหัวยาวอย่างนั่นมันตาหักแล้วมันตาหักแล้วปะไหนมั้งนั่นนั่นตาหักต่อ
จะไปค่ะ ไหนมันเนี่ย
ตาหักอยู่
ไม่จะหักงาน
ฟ้องแม่ฟ้องแม่
ของแม่ไม่ใช่บอกแม่กูกูมาแล้วเด้อ
เอา ยายอีหล่าเอาตัดขึ้นของครูตัดของครูขึ้นก็ได้เอาตัดของครูขึ้นเอาย้อนมาอย่าบอกแม่มึงนะเออได้
จะไปเนี่ยมีจับผู้ไว้ เจ้า
ถ้าตัดคู่ฉันไปบ่
มอนี่แหละครูมันตะหักแล้วตออคือกันเนี่ย
บ่แม่มันสันโพดตี
บอสั่นครูมันตะหัก
ตีหัก
ตอ
เธอจะบอกแม่เธออีหล่าเดี๋ยวครูสิพาไปกินขนมมาครูสิไปส่งเฮียน
Yo มา มาเฮ้เฮ้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยัน